สวัสดีครับลูกค้า FC เหี่ยวฟ้า กะมื้อนี้มีผลงานมาให้ชมครับ แต่ว่า <laughs> มีเจ้าของแล้วนะครับ เพื่อท่านใดสนใจ มีดทรงประมาณนี้ แต่ว่าไม้ลายนี้รู้สึกว่าจะบ่มีแล้ว อาจจะบ่ลายปานนี้นะครับ ไอ้เล่มนี้เป็นเหล็กตลับลูกปืนครับ ตลับลูกปืนก็เลยราคาแพงแหน่จักหน่อย ราคา 3,600 บาทครับเล่มนี้ 3,600 บาท ติดท้ายทองเหลือง กาดทองเหลือง เป็นไม้ชนิดเดียวกันกับฝักกับด้าม อันนี้ของคุณสุชินนะครับ อยู่ละ อยู่ทางโคราชพุ้นละ ลงให้เพิ่นเบิ่งแหน่ ถ้าได้มีลูกค้าสนใจแบบนี้ มาเบิ่งข้างในกันครับ ข้างใน เป็นงานขัดขาวครับ สเปคมีด สเปคมีดอยู่ที่ 10.2 กว้างอยู่ที่ 2.2 ตัวนี้สันหนา 6 มิล กาดทองเหลือง ปิดท้ายทองเหลือง ทำที่เปิดขวดพร้อม มีร่องเลือดสีไงแหน่จักหน่อย มีหมุดอยู่ที่ฝัก 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 จุด โมเสส 9 จุดครับ โมเสส 9 จุดอยู่ปลายพร้อม รวมอยู่ปลาย อยู่ด้ามมีหมุดยึด 3 โมเสส 1 ลูกละเชือก 1 นี่เป็นเหล็กตลับลูกปืน มึงไล่เอาโลด สวย เพิ่นบอกว่าเฮ็ดที่ร้อยเข็มขัดเนี่ย ผมว่า โอ้ อย่าเฮ็ดเถาะ เพราะว่ามันสิปิดลายไม้ครับ ผมก็เลยบ่แนะนำให้เพิ่นใส่ เพราะมันสวยแล้ว ก็ไปเฮ็ดปิดลายไม้แล้วมันเสียดายลายไม้ครับ เล่มนี้ 3,600 ครับ เป็นเหล็กตลับลูกปืนนะครับ ส่งไปโคราช คุณสุชิน เล่มต่อไป เล่มนี้ยังบ่มีเจ้าของครับ เล่มนี้ เล่มนี้ยังบ่มีเจ้าของ แรมโบ้ 3 เล่มนี้ยังบ่มีฝักครับ 10.2 10.1 ส่ำกันครับเหล่มของหันครับ กว้างอยู่ที่ 2.1 2 นิ้วครับ กว้าง 2 นิ้ว สันหนา 6 มิลตัวนี้ รูรอยเชือกเจาะให้ทะลุเลย แล้วก็สันยักหน่อยหนึ่ง ปิดท้ายด้วย กาดด้วย ตัวนี้ผมสิทำฝักมืออื่น เอาฝักมืออื่นแล้วอาจจะลง YouTube อาจจะลงมืออื่น หรือมือถัดไปนะครับคันบ่เสร็จ ตัวนี้สนใจนะครับ 1,900 บาทครับเหลี่ยมนี้ 1,900 บาท ผมสิหา ฝักให้มันประมาณสีเดียวกัน 1,900 บาทสนใจ สวยครับเป็นงานโชว์ก็ได้ ใช้งานก็ได้ครับ ผม สองเหลี่ยมครับมันนี่มีไม้โชว์ให้มึงสองเหลี่ยม เหลี่ยมนี้มีเจ้าของครับ สิไปพรุ่งนี้นะครับส่งเพิ่นพรุ่งนี้ สวยเลย แวะมาครับ แวะมาแป๊บหนึ่ง <laughs> แวะมาให้ชมเฉยๆให้ YouTube บนติ่งแหน่จักหน่อย ครับก็พ้อกันใหม่ครับ คลิปต่อไป อาจจะเป็น แรมโบ้ 3 แรมโบ้ 3พรุ่งนี้นะครับ สวัสดีครับผม